ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเหมียวอวกาศบอกเล่าค่ะ
หาเรื่องเล่าทุกอย่างที่สงสัย
โดยพวกเราเหมียว
และเคี่ยวครับ หากทุกท่านรู้สึกว่าได้ประโยชน์ ความรู้
และรู้สึกดีเมื่อได้รับชมคลิปของเรา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อของเรือไททานิกนี่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ฉายาเรือที่ไม่มีวันจม ซึ่งเรือลำนี้เคยได้รับก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ ว่าอะไรคือที่มาของความเชื่อมั่นที่มันแบบแข็งแกร่งขนาดนั้น โดยดูจากเทคโนโลยีแล้วก็การออกแบบในยุคนั้นเลย คือมันคงไม่ใช่แค่คำโฆษณาลอยๆ แน่ ๆ ใช่ไหมคะ อะไรที่ทำให้คนยุคนั้นเขามั่นใจในตัวไททานิกว่าแบบ โห ไม่มีทางจมได้ง่าย ๆ ขนาดนั้น
ใช่ครับ คือความเชื่อมั่นตรงนั้นน่ะ มันมีพื้นฐานที่ค่อนข้างมั่นคงเลยนะครับ มันมาจากนวัตกรรมทางวิศวกรรม การต่อเรือที่ถือว่าล้ำสมัยที่สุดในเวลานั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเฉยๆครับ มันเป็นความภูมิใจในความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของยุคเลยก็ว่าได้
แล้วจุดไหนคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์หรือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของความเชื่อมั่นอันนั้น
หัวใจหลักจริง ๆ เลยนะครับ คือระบบที่เรียกว่า watertight compartments หรือห้องกั้นน้ำคือเรือไททานิกเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 16 ห้องครับ ตลอดแนวความยาวของเรือเลย แล้วแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีประตูเหล็กนะครับที่ออกแบบมาให้ปิดผนึกได้
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน ประตูพวกนี้ก็จะปิด
ใช่ครับ
เพื่อกั้นน้ำไว้ในห้องนั้นๆ ไม่ให้มันไหลไปท่วมส่วนอื่นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ หลักการเป็นแบบนั้นเลย คือจำกัดความเสียหายให้อยู่ในวงแคบที่สุด และจุดที่แบบสร้างความมั่นใจมากๆเลยนะครับ คือการคำนวณแล้วก็การออกแบบที่เขาเชื่อว่า เรือจะยังลอยอยู่ได้ แม้ว่าห้องกั้นน้ำเนี่ยจะถูกน้ำท่วมจนเต็มมากถึง 4 ห้องที่อยู่ติดกันนะครับ
โหสี่ห้องติดกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ 4 ห้องติดกัน ซึ่งนี่คือมาตรฐานความปลอดภัยที่แบบไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้นเลย มันก็เลยทำให้เกิดความคิดว่า ต่อให้เกิดอุบัติเหตุที่มันรุนแรงจริงๆเนี่ยเรือก็น่าจะยังปลอดภัยอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การที่เรือยังลอยได้ แม้เสียหายถึง 4 ห้องติดกันนี่เองที่เป็นเหมือนเครื่องการันตีความปลอดภัยในความคิดของคนสมัยนั้น จนกลายเป็นที่มาของคำว่าไม่มีวันจมสินะคะ
ใช่เลยครับ จุดนี้สำคัญมาก
แล้วมันมีแค่เรื่องห้องกั้นน้ำอย่างเดียวหรือเปล่าคะที่ทำให้เรือแข็งแกร่งขนาดนั้น หรือมีอย่างอื่นอีก
อ่ะไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังมีปัจจัยอื่นมาเสริมด้วยเหมือนกัน อย่างแรกก็คือตัวโครงช่างหลักเลยครับ สร้างจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง มาจากอู่ต่อเรือ Harland and Wolff ที่มีชื่อเสียงมากนะครับตอนนั้น แล้วก็ใช้แผ่นเหล็กที่หนา ยึดด้วยหมุดย้ำโลหะเป็นล้านๆตัวเลยครับ
หมุดย้ำเป็นล้านตัว
ใช่ครับ นับล้านตัวจริง ๆ เพื่อความแข็งแรงทนทาน นอกจากนั้นนะครับ ยังมีส่วนที่เรียกว่า ท้องเรือสองชั้น หรือ Double Bottom Hull
ท้องเรือสองชั้น
ครับ คือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งบริเวณใต้ท้องเรือ สมมุติว่าจะเกิดมีการกระแทกอะไรจากข้างล่างเนี่ย ส่วนนี้ก็จะช่วยลดความเสียหายต่อโครงสร้างข้างในได้อีกระดับหนึ่ง
อือหือ พอฟังแบบนี้แล้วทั้งเรื่องห้องกั้นน้ำที่ออกแบบมาเผื่อสถานการณ์เลวร้ายมากๆ ทั้งโครงสร้างเหล็กกล้าที่แข็งแรง หมุดย้ำเป็นล้านๆตัว แล้วยังมีท้องเรือสองชั้นอีก ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่คนในยุคนั้นจะเชื่อมั่นมากๆว่า นี่คือเรือที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีตอนนั้นจะสร้างได้แล้ว
ถูกต้องเลยครับ เทคโนโลยีทั้งหมดที่ว่ามานี้ คือสุดยอดของวิศวกรรมทางทะเลในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 จริง ๆ มันสะท้อนความทะเยอทะยาน แล้วก็ความเชื่อมั่นในขีดความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้นมาก ๆ เลยครับ แต่ว่านะครับ ประเด็นนี้นี่แหละที่มันนำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน คือ เมื่อมีเทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะรัดกุมแล้วก็ก้าวหน้าขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำไมโศกนาฏกรรมมันถึงยังเกิดขึ้นได้ล่ะครับ มันก็ชี้ให้เห็นว่า หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น หรือสถานการณ์บางอย่างที่มันอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของวิศวกรของผู้ออกแบบในยุคนั้นไป
จริงด้วยค่ะ การที่เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังความเชื่อที่ว่าไม่มีวันจมนี่แหละค่ะ เลยกลายเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้เราไปพิจารณาต่อได้ว่า แล้วอะไรคือจุดที่มันผิดพลาดไป หรือปัจจัยอะไรที่ทำให้เทคโนโลยีป้องกันที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบมากๆเนี่ย มันไม่สามารถทำงานได้จริงในสถานการณ์นั้น
ใช่ครับ และนั่นก็คือคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ด้วยการออกแบบที่เน้นความปลอดภัยซ้ำซ้อนกันหลายชั้นขนาดนี้ อะไรคือช่องโหว่หรือเหตุการณ์ต่อเนื่องแบบไหนกันแน่ ที่มันสามารถเอาชนะวิศวกรรมที่ถือว่าล้ำหน้าที่สุดในยุคสมัยนั้นได้
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ยังคงเป็นตำนานนะครับ การจมของเรือไททานิค เรือที่ได้ชื่อว่าไม่มีวันจม เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นี้ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้เรือที่ดูแข็งแรงปลอดภัยที่สุดในยุคนั้น ต้องพบจุดจบแบบนี้
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่มันซับซ้อน คือมันไม่ใช่แค่สาเหตุเดียวนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามีหลายๆ เหตุการณ์หลาย ๆ ปัจจัยมาประจวบเหมาะกันพอดี เราจะลองมาไล่เรียงดูไปทีละประเด็นกันนะคะ
ครับ เริ่มจากจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือการชนภูเขาน้ำแข็ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ 14 เมษายน 1912 ประมาณช่วง 23.40 น ตอนนั้นเรือกำลังแล่นด้วยความเร็วค่อนข้างสูง กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือที่มืดมากๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับลักษณะความเสียหายนะคะ คือมันไม่ใช่การชนแบบกระแทกตูมเดียวจนเป็นรูใหญ่อย่างที่หลายคนอาจจะนึกภาพ แต่มันเป็นการเฉี่ยวชน หรือเหมือนการครูดไปกับภูเขาน้ำแข็งมากกว่าค่ะทำให้แผ่นเหล็กตรงกราบขวาของเรือเนี่ยเสียหายเป็นแนวยาวต่อเนื่องกันไป
เป็นแนวยาวเลยเหรอครับ ยาวขนาดไหน
ยาวกว่า 90 เมตรเลยทีเดียวค่ะ
โห 90 เมตร แล้วการเสียหายเป็นแนวยาวแบบนี้ มันส่งผลต่างจากการเป็นรูใหญ่จุดเดียวยังไงบ้างครับ
ต่างกันมากเลยค่ะ เพราะว่าการรั่วตามแนวยาวแบบนี้ มันทำให้น้ำทะเลเนี่ยไหลทะลักเข้าไปท่วมห้องกั้นน้ำหรือที่เรียกว่า watertight compartments อะค่ะมันทะลักเข้าไปพร้อมๆกันถึง 6 ห้องเลย
6 ห้อง
ใช่ค่ะ ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่สำคัญมาก เพราะตามการออกแบบของไททานิกเนี่ยเขาคำนวณไว้ว่าเรือจะยังลอยอยู่ได้ ถ้าห้องกั้นน้ำถูกน้ำท่วมไม่เกิน 4 ห้องติดกันเท่านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าความเสียหายแบบนี้ คือมันเกินขีดความสามารถสูงสุดที่วิศวกรเขาออกแบบเผื่อไว้แล้ว แม้ว่าตอนนั้นจะถือว่าเป็นการออกแบบที่ โอ้โห ล้ำหน้ามากๆก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ มันเผยให้เห็นเลยว่าการออกแบบแม้จะดีแค่ไหน ก็มีขีดจำกัดเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เกินความคาดหมายไปมากๆ แล้วมันก็ยังมีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะคะ คือเรื่องคุณภาพของวัสดุ
วัสดุ หมายถึงตัวเรือเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีการค้นพบในภายหลังแล้วก็มีทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องหมุดย้ำหรือ rivets อะค่ะที่ใช้ยึดแผ่นเหล็กตัวเรือเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะบริเวณหัวเรือกับท้ายเรือที่อาจจะไม่ได้เน้นความแข็งแรงเข้าส่วนกลางลำเรือ ว่ากันว่าคุณภาพหมุดย้ำในส่วนนั้น อาจจะไม่สม่ำเสมอ หรืออาจจะต่ำกว่ามาตรฐานที่ใช้ในส่วนกลางลำเรือนิดหน่อย
หมายความว่าหมุดย้ำตรงจุดที่ชนพอดี อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรเหรอครับ แล้วมันส่งผลยังไงครับ
ก็มีทฤษฎีนะคะว่าพอแผ่นเหล็กโดนกระแทกแล้วก็บิดงออย่างรุนแรง ในน้ำทะเลที่มันเย็นจัดมากๆเนี่ยหมุดย้ำที่อาจจะคุณภาพไม่ถึง100%มันอาจจะเปราะแล้วก็ขาดได้ง่ายกว่าปกติทำให้รอยแยกมันเปิดกว้างขึ้น หรือแผ่นเหล็กมันเผยอออกเยอะกว่าเดิม ผลก็คือน้ำทะลักเข้าเรือได้เร็วขึ้นแรงขึ้น ซึ่งก็เร่งให้เรือจมเร็วขึ้นไปอีกค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือนอกจากความเสียหายมันจะกินพื้นที่หลายห้องเกินกว่าที่ออกแบบไว้แล้ว ตัววัสดุเองก็อาจจะมีส่วนทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก แต่เรื่องเศร้ามันยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ ปัญหาเรื่องเรือช่วยชีวิตที่ไม่พอเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นอีกส่วนที่น่าสลดใจมาก คือไททานิกมีเรือช่วยชีวิตตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดในตอนนั้นเป๊ะๆเลยนะคะ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยมันเพียงพอสำหรับผู้โดยสารประมาณ 1,178 คน แต่คืนนั้นมีคนบนเรือจริงๆ กว่า 2,200 คน
ๆ โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
เท่ากับว่ามีเรือช่วยชีวิตรองรับได้แค่ประมาณ 1 ใน 3 ของจำนวนคนทั้งหมดบนเรือแค่นั้นเองค่ะ
1 ใน 3ทำไมเรือที่ยิ่งใหญ่ทันสมัยขนาดนั้น ถึงมีเรือช่วยชีวิตน้อยขนาดนั้นได้ล่ะครับ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยจริง
คือมันเป็นผลมาจากกฎระเบียบที่ ต้องบอกว่ามันล้าสมัยไปแล้วค่ะ กฎหมายตอนนั้นเนี่ยเขากำหนดจำนวนเรือช่วยชีวิตตามขนาดระวางขับน้ำของเรือ ไม่ได้ดูตามจำนวนผู้โดยสารกับลูกเรือจริง ๆ ประกอบกับความเชื่อมั่นที่ฝังหัวกันมาก ๆ ว่า เรือลำนี้ไม่มีวันจม
ความมั่นใจเกินไปนี่เอง
ใช่ค่ะทำให้ทั้งคนออกแบบทั้งเจ้าของเรือ อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมเรือช่วยชีวิตให้มันพอสำหรับทุกคนจริง ๆ นะคะ
เป็นความประมาทที่มาจากความมั่นใจเกินร้อยสินะครับ แล้วปัจจัยแวดล้อมอื่นๆล่ะครับ อย่างสภาพอากาศตอนนั้น หรือเรื่องการสื่อสารมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ คืนนั้นมันมืดสนิท แล้วก็มีข้อมูลว่าทะเลเรียบผิดปกติ ซึ่งทำให้การสังเกตเห็นภูเขาน้ำแข็งจากระยะไกลมันยากขึ้นไปอีก ความหนาวเย็นเยือกของน้ำทะเลก็เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้คนที่ตกน้ำเสียชีวิตอย่างรวดเร็วจากภาวะตัวเย็นเกินไฮโปเทเมีย
แล้วการสื่อสารล่ะครับ
ระบบการสื่อสารก็มีปัญหาค่ะ มีรายงานว่าข้อความเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็ง ที่ส่งมาจากเรือลำอื่นๆ ก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้ถูกส่งต่อไปให้ถึงกัปตัน หรือนายยามบนสะพานเดินเรืออย่างทันท่วงที อาจจะเพราะว่าพนักงานวิทยุตอนนั้นมัวแต่ยุ่งกับการส่งข้อความส่วนตัวของผู้โดยสาร ซึ่งทำรายได้ให้บริษัทนะคะ พอเกิดเรื่องขึ้นมาแล้ว การประสานงานเพื่อขอความช่วยเหลือ ก็เลยล่าช้าแล้วก็สับสนวุ่นวายพอสมควร
ฟังดูแล้วมันคือหลาย ๆ ปัญหามันเจอกันพอดีจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าชนภูเขาน้ำแข็งแล้วก็จบเลย สรุปได้ว่าการจมของไททานิกเนี่ยมันเป็นผลมาจากโอ้โหหลายอย่างเลย ทั้งความเสียหายที่รุนแรงเกินกว่าการออกแบบจะรับไหว ปัญหาที่อาจจะเกิดจากคุณภาพวัสดุในจุดสำคัญ การขาดแคลนเรือช่วยชีวิตอย่างมาก ซึ่งเป็นไปตามกฎที่ไม่พอเพียง แล้วก็มีความผิดพลาดเรื่องการสื่อสาร การจัดการในภาวะวิกฤตอีก
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือบทเรียนราคาแพงมาก ๆ ที่เกิดจากปัจจัยซับซ้อนหลายด้าน ทั้งด้านวิศวกรรม กฎระเบียบ แล้วก็การปฏิบัติงานของมนุษย์เอง โศกนาฏกรรมไททานิกจริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุที่เลี่ยงไม่ได้ซะทีเดียว ถ้ามีการจัดการที่ดีกว่านี้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ มีการปฏิวัติมาตรฐานความปลอดภัยทางทะเลทั่วโลกเลย ทั้งเรื่องการออกแบบเรือ กฎข้อบังคับเรื่องเรือช่วยชีวิตที่ต้องพอสำหรับทุกคน แล้วก็การลาดตระเวนเฝ้าระวังภูเขาน้ำแข็งด้วยค่ะ
เป็นบทเรียนสำคัญจริง ๆ ครับ ที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตผู้คนมากมายเหลือเกิน
ค่ะ แล้วมันก็ยังทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้คิดกันต่ออยู่เสมอเลยนะคะว่าโศกนาฏกรรมไททานิกเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางที่อาจจะซ่อนอยู่ภายใต้ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบได้ยังไงบ้าง และบทเรียนจากอดีตเมื่อ100กว่าปีที่แล้ว มันยังคงเตือนใจเราได้ไหมคะ เกี่ยวกับความท้าทายที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอในระบบที่ซับซ้อนมากๆ ของโลกในยุคปัจจุบันนี้
สำหรับในวันนี้เวลาของพวกเรา
ก็ได้หมดลงเพียงเท่านี้
หากท่านฟังจบแล้วว้าว ขอช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ